สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่เคารพรักนะฮะ ก็ เบื้องต้นนะ FC อาการดีขึ้นแล้วเนาะนะครับ มันจะปวดเฉพาะตอน หิวข้าวนะ FC ไม่ใช่ตอนหิวข้าวหรอก ประมาณ ถ้ามันเริ่มปวดนี่คือต้องรีบกินข้าวนะ FC นะครับ อย่างเช่นเมื่อช่วงเย็น ประมาณ 16 นาฬิกาปวดท้องแล้ว 16 นาฬิกาปวดท้องนะ FC แล้วก็ปวดเมื่อเช้า นะครับ 7 โมงนะ FC ตอน 7 โมงปวดท้อง นะครับ แล้วก็ตอน 11 โมงก็ปวดนะ FC พอกินข้าวลงไปแล้วมันก็หายนะ กินข้าวก็เป็นกินของอ่อนๆนะ FC นะครับ ก็อาการล่าสุดนะครับ เมื่อช่วงเย็นกินข้าวแล้วก็กินยา นะครับ โอเคนะครับ ดีขึ้น นะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งใน FC ก็คือ มันไม่ถ่ายนะ FC ไม่ถ่ายตั้งแต่เมื่อเช้า จนถึงตอนนี้นะครับ FC ตอนนี้แน่นแน่นพุงไปหมดเลยนะครับ ผมจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เวลากินยาพวกฆ่าเชื้อ พวกแก้ท้องเกร็งแก้อะไรเหล่านี้ มันจะทำให้ผมเนี่ยไม่ถ่ายทุกครั้งนะ เหมือนมีผลข้างเคียงของยา ที่ผมกินแล้วมันทำให้ผมเนี่ยไม่ถ่ายนะ FC นะครับ เพราะฉะนั้นก็มันจะปวดท้อง มันจะจุก เพราะว่า ลำไส้ ตรง เคยไปเอ็กซเรย์ดูนะ เวลาผมไม่ถ่ายประมาณ 2-3 วันนะ ในท้องเนี่ยมีแต่ขี้พี่น้อง เต็มไปหมดเลย กิน เมื่อกี้ก็กิน ยาระบาย นะครับ กินยาระบายไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่ถ่ายนะพี่น้องเอ้ย ไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับ ถ้าได้ถ่ายสักหน่อยตอนนี้มันจะดีขึ้นมากเลย แต่มันจะถ่ายก็ต่อเมื่อผมหยุดกินยาที่หมอให้ แต่ว่ามันจะปวดท้องอะดิ หมอให้ยา ฆ่าเชื้อแล้วก็ยา แก้ปวดท้องอะไรต่างๆ ยาพวกนี้ผมกินปุ๊บมันจะมาทำให้ผมเนี่ยไม่ถ่าย ผมก็ต้องมากินยาระบายอีกทีหนึ่ง นะ FC สองทอดนะ เพราะฉะนั้นก็มีแต่ปัญหาพี่น้องเอ้ย จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่ถ่ายเลยพี่น้อง ผมกินยาระบายไปเป็นกิโลแล้ว นะครับ ยังไม่ถ่ายเลย นะครับอ่ะแต่ว่าปวดท้องเนี่ย มันไม่ได้ปวดท้องตรงกระเพาะแล้วนะ แต่มันเริ่มจะจุกจุกแน่น เพราะว่ามันไม่ถ่ายนี่แหละนะครับนี่ ท้องแน่นเลยพี่น้อง นะ โอเคครับผมก็อัปเดตนะอาการก่อนเข้านอนเนาะ นี่ก็ง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปนอนใน FC นะครับ ภาวนาให้มันถ่ายภายในคืนนี้เนาะ โอเคครับผมฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ